บังอาซันอาหารสด นครศรี
60 บาทมาลง 60เลย 60 บาทเลย60 บาท ปลาลัง 60ปลาลัง60
ตาฮาซัน ตาซันอาหารแห้งกัน จังหวัดสตูลบังอาซันอาหารแห้งจังหวัดสตูลนี่บังอาซัน
โอ้60 บาท
อาหารสดปลาสดจังหวัดนคร
บาทมาละ
บังฮาซันนครเนาะ
นาคร
นครศรีธรรมราช
ที่ธรรมราช
บังฮาซันอาหารสดปลาสด
อ่านสด
ตาอาหารแห้งนี่ของสตูล
การ์ตูน
ฮาซันสตูลอันนี้
จ่ายทุกตอง
ตาฮาซันอาหารสดนครศรี
เอาสู้ปลาอะไรมั้ง
นี่ปลาได้นะ
อันนี้ปลาฟักตัว
ปักตัว
ฟักปลา
อ่า
ปลาแดง ปลาลังอันนี้อมารา
อามาราอามารา
ถือถ้วยปลานี่ถือถ้วยถือดาราก็ยัง อมารากับพัชราคล้ายๆกัน
ปลามารานี่ถ้าแกงได้ดีอะ
แกงส้มแกงพริก หอกีมิง
อืม
จะกินห้อย
นะ
เรือบ้านเรานะเรือบ้านเราเรือเองเรือในทุ่งเรือวัดไร
อ่า เอาเลยเอาไทยนะ
เอาใส่นี่ก็เอาใส่ดีนี่
อืม
เอา60เลยครับ60กันเลย
60 บาทมาลง
60เลย 60 บาทเลย60 บาทเป็นป่ะ
นี่ปลาได้ปลาบอกไหม ปลาปอง อะไรเป็นปลาบอกนะ <laughs> ปลาได้ดี นี่
สดสดร้อนร้อน
สดสดร้อนร้อนนะสดจากทะเล บังอาซันแนะนำปลาให้ที
มีปลาป้องปลาลังปลาแมนปลาโอฟักปลา อมาราปลามง
อืม
ฟักตัวฟักยาวมีนะ
นี่นะ
ที่บ้านเรานะครับเอาร่วมกันได้ครับร่วมกันได้ สั่งแป้ง60เป้ครับ
อืม